สวัสดีค่ะ ท่านใดที่มองหาชาสมุนไพรชั้นเลิศ ช่วยชูกำลังบำรุงหัวใจ แก้การอ่อนเพลีย แก้ร้อนใน ช่วยแก้ไข้ คนที่พละกำลังไม่ค่อยจะดี คนที่แรงหดถอย คนที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรง คนที่เพิ่งฟื้นไข้ นี่เลยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ สมุนไพรดอกสาบเสือ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลที่ต้นสาบเสือกำลังออกดอก บานสะพรั่งสวยงามมากค่ะ เก็บเอาเฉพาะดอกแล้วนำไปตากแห้ง 1-2 แดดก่อน ให้แห้งดีเลยค่ะ นี่พัดสอนก็ได้ตากแห้งพร้อมชงดื่มเรียบร้อย ขั้นตอนการชงก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ใครมีเหยือกหรือว่ากาน้ำร้อน ก็ใช้แบบพัดสอนชงได้เลยค่ะ ใช้ดอกสาบเสือแห้ง ถ้าใช้ช้อนตักก็ 1 ช้อน หรือประมาณ 1 หยิบมือ ชงกับน้ำร้อนได้เลย ใครไม่มีกาน้ำร้อนก็ใช้ 1 หยิบมือ ชงกับน้ำร้อน 1 แก้วค่ะ ดื่มเหมือนน้ำชาทั่วไปค่ะ รสชาติดีมากๆ กลิ่นหอมเหมือนชาสมุนไพรทั่วไป ไม่ขมไม่ฝาด รสชาติดีมากๆค่ะ เติมดื่มได้ทั้งวัน สามารถชงซ้ำเติมน้ำร้อนได้อีก 2-3 รอบ ต่อ 1 วันค่อยเปลี่ยนชาค่ะ ดื่มเป็นประจำได้เลย เรี่ยวแรงต่างๆ ก็จะกลับมาแข็งแรง ช่วยปรับสมดุลร่างกายให้ดีขึ้นค่ะ จะเห็นได้ว่าประโยชน์สรรพคุณ ดอกสาบเสือต้องยอมยกนิ้วให้เลยค่ะว่าดีจริงๆ ช่วงนี้กำลังออกดอกเยอะมากๆค่ะ หาง่ายมากด้วย รีบไปหาเก็บมาทำเป็นชาไว้ชงดื่มกันค่ะ 1 ปีออกดอกช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ และดอกสาบเสือจะไม่มีกลิ่นฉุน ชงเป็นชาดื่มได้ รสชาติที่ดีมากๆ ช่วยบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียได้ดีมากค่ะ พัดสอนขอแค่คำคอมเมนต์ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้พัดสอนด้วยนะ ฝากแชร์ออกไปให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ